พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอโอ้จริงสิมีคนเต็มตรีเข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลัง reload โอ้โหมันดีดีจริงๆ ultimate พร้อมแล้ว
กำลังใช้งาน Phase Chamber กำจัดพวกเขาด้วย
ใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังโจมตีมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลัง reload กำลัง reload ไอ้อีกก็นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
มีศัตรู
คนใหม่กำลัง reload ไม่ตาย
กำลัง
ที่ข้าเจ็บมีอีกทีมกำลังโจมตีเราวงเสกำลังโจมยิง
ที่นี่ กล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันกำลังถูกยิงสห
กำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้าพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลังยิงต่อสู้อีกแล้ววิ่ง safe zone จะหด
ถูกโจมตี
พบศัตรู ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว
กำลัง reload
พวกเขากำลังปล่อยเครื่องสร้างไอเทมลงมา
ฉันชาร์จเกราะอยู่ มีศัตรูอีกสอง รอสักครู่
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว ระเบิดเธอมาลูกระเบิด ไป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 กำลังรีบมีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีเพื่อนกำลังมาสังหารเราเจอศัตรูกำลัง reload
ใช้งาน Phase Chamber ที่นี่ถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
แฟลชกลับ
อ้าเราไปอีกรายแล้ว
ที่นี่ถูกโจมตี
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว
กำลัง reload
โอ้โหมันดีดีจริงๆแล้วกำลังคว้างสารกระโดด
กำลังรีฉันไปแล้วนะ ฉันกำลังกำลังยิงเจ้าหาศัตรู
กำลังยิงต่อศัตรูแล้ว
กำจัดศัตรูแล้วศัตรูได้เพิ่ม
กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวดกำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังรีทำได้ดีมาก
Ultimate พร้อมแล้วโอ้โหมันดีดีจริงๆ
ใช้ Phase
กำลังยิงสู้น็อกแล้วหนึ่งรายได้
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่ ใช้ตะขอ
ฉันถูกโจมตีโดนโอ้โหมันดีดีจริง ๆ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำจัดพวกเขาด้วย Phase Chamber
กำลังชาร์จเกราะ ฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอระวังพวกไฟสัญญาณเกิดใหม่นะกำลังใช้ยารักษา เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ากำลังโจมต้องการความช่วยเหลือตรงนี้
วง safe zone กำลังขยับ
สังหารถูกแล้วแล้ว
มี care package กำลังส่งมา
Ultimate พร้อมแล้ว Care package เจ๋ง.